สวัสดีครับ MU NINE Channel ครับลุงพลก็ขึ้นมาดูงานที่วัด สำนักสงฆ์ภูหลวงนะครับ
โทรสั่ง ปูน สั่งแล้วครับ
ยังไม่เริ่มเทเนาะ
สถานที่เทที่ต้องเอาใบไม้ออก
ครับ ล่าสุดนะครับ สถานการณ์ล่าสุด โอ้ตรงนั้นแปลนเลยวะมากกว่านี้ นานแล้วไม่ได้ขึ้นมานะครับ
ระวังเท้านะครับ
เป็น อัปเดตล่าสุดนะครับของวัดภูหลวงนะครับ ก็พรมน้ำ ให้ทรายยุบตัวเนาะเนี่ย นี่ก็เป็นอัปเดตนะครับ อัปเดตล่าสุดความคืบหน้านะครับ อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดของวัดภูหลวง ลุงมาถึงก็ลุยงานเลยนะครับลุง อาจารย์สมบัติ
เริ่มดูงานเลยนะครับ
นำทีมโดยช่างพง
มาพอดีคนหลายเทศกาลเลยเอาอันนี้ไปนี่
โอ้
จ่าเอ็มครับจ่าอันนี้มานี่ของใหญ่นี่
ของใหญ่เหรอ